เดี๋ยวทั้งคู่เดี๋ยว
ซิดน้ำมาหาเขาหรอ
ซิดน้ำ
ภาษาขอนแก่นมากน้ำอย่างเงี้ย
ไม่มีน้ำที่ไหนล่ะ
ไม่มีอะไรเลยในมือน้ำไม่มีที่ไหนแล้ว
พัดลมนั่นเปล่า
พัดลมไอน้ำไปสีน้ำที่ไหนล่ะ
อะไรมีมาอะไร
ซิดน้ำ
ชูสองนิ้วเลยใช่ไหม
ไม่รู้ขอโทษ เอาไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
สร้างความ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไปง้อกันเองไม่ใช่
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว นี่
เอาแล้ว
เนบอกดิกล้าตีคืนบ้าง
ไม่
แล้ว
ไม่รู้ ก็ตอนไปก็มีแต่คนบอกว่าเฮ้ยใส่ใบหนูก็นึกว่าใบทำ
เอาเราเชื่อได้ไงอ่ะ
พวกไปเยอะเลย
แต่ไม่ยอมซื้อคนเดียวใช่ไหม ไม่ยอมซื้อคนเดียว
จะไม่ยอมซื้อคนเดียวจะไม่ยอมเสีย
เอายัง
เหมือนอะไรนะ
คลิป